อะไรนะเมย์ ป้าแก้วนี่อายุเยอะแล้วเนาะแก่แล้วยังรดน้ำต้นไม้อีก
อืมขนาดลูกหลานไม่ได้อยู่ด้วยนะ
แกแกเนี่ยเราเจอนวัตกรรมวันเนี้ยเราคิดว่ามันจะซื้อให้ยายเราอะแกว่ามันดีปะ
ดีนะเราว่าดีนะ เฮ้ยเสื้ออัจฉริยะหรอดีจังอ่ะ
ใช่ไหม
ดีนะ
น่าสนใจมากอะ
แกซื้อไปสิเม
อืม ค่ะใช่บริษัทผลิตเสื้ออัจฉริยะไหมคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ จากบริษัทผลิตเสื้ออัจฉริยะนะคะ
อ่าพอดีอยากทราบว่าเสื้อมีคุณสมบัติยังไงบ้างเหรอคะ
มีการสามารถติดตามสุขภาพของผู้สูงอายุแบบเรียลไทม์ค่ะ ผ่านเซ็นเซอร์ชีวภาพที่ฝังอยู่ในเนื้อผ้า เสื้อผ้าวัดอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ มีการวัดอุณหภูมิของร่างกายและระดับออกซิเจนในเลือดค่ะ แล้วก็มีพร้อมทั้งส่งข้อมูลไปยังแอปพลิเคชันมือถือโดยอัตโนมัติค่ะ
อืมมีการใช้งานที่ดีนะคะเนี่ย
สนใจเสื้อผ้ากี่ตัวดีคะ
งั้นรับเป็นหนึ่งตัวค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยตัวนี้ดีมากมันสามารถตรวจวัดความดันวัดการเต้นของหัวใจแล้วก็สามารถ ดูผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยนะ
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
ไปแค่ลองดูสิอืม
อุ้ยเข้าใจง่ายแล้วก็ดูสะดวกมากและปลอดภัยต่อผู้สูงอายุอย่างป้าด้วยนะ
ไปแก้วต้องใส่เสื้อไว้ตลอดนะรู้ไหมเวลาเกิดอะไรขึ้นเมย์จะได้รู้
อะไรนะเมย์ ป้าแก้วแย่แล้ว ป้าแก้ว
คุณป้าเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะตอนนี้คุณป้าอยู่ในมือคุณหมอแล้วค่ะ
ผู้ป่วยอยู่ไหนคะฉันเนี่ยค่ะ ป้าแก้วเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้นะครับคนไข้ปลอดภัยแล้วนะครับเสื้อตัวนี้นะครับมีข้อดีก็คือช่วยทำให้ รู้ว่า หัวใจของเราเต้นผิดปกติหรือไม่นะครับ สวมใส่เสื้อตัวนี้ไว้ตลอดนะครับคุณป้า
เธอสองคนมากเลยนะที่มาช่วยป้าฉันไว้ทัน
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกคุยกันเองฉันก็ลูกหลานป้าแกนี่แหละ
โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อไอ้หลาน